สวัสดีครับ นี่วันนี้พี่ชุมีของที่กำลังเป็นไวรัลตอนนี้นะครับ ก็คือเป็น แบรนด์โปโล วันนี้มา เอาหมวกมาให้ดูนะครับ ว่าแท้กับปลอมเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ผมซื้อ pre-order มาอันนี้เป็นของแท้นะครับ ราคามือหนึ่งสองพันกว่าบาท แล้วก็แล้วก็จะมีของปลอมในราคาสามร้อยกว่าบาท เดี๋ยวมาดูนะมาแยกทีละจุดกันเลยว่าแท้กับปลอมเนี่ยมันดูยังไงนะครับ แล้วก็ข้อแตกต่างของต่อสองสองสองใบเนี่ย มีตรงไหนบ้างนะครับเอามาตามมา นี่นะครับก็คือตอนตอนแกะจากซองเลย อันเนี้ยข้อแตกต่างสองอย่างเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แพคเกจจิ้งนะครับ อันเนี้ยนะครับเป็นของปลอมคือสีน้ำตาล มันจะมากับซองสีขาวเรียบๆแบบนี้นะครับ เป็นพลาสติกธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะ ส่วนของแท้เนี่ยมันเป็นของถุงนี้เลยครับ ถุงนะครับมีนี่ วิธีการใช้งานวิธีเก็บรักษานะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันจะมีรหัสตัวนี้นะครับนี่ รหัสตัวนี้นะครับก็จะระบุตัวเลขนะครับไซส์นะครับ Classic White นะครับ ก็จะตรงกับตัวป้าย นี่ นี่เห็นปะมันจะมีป้ายนี่ นี่ตรงนี้ระบุตรงกันกับซองนะครับ อันนี้จุดแรกนะครับที่เรา สังเกตแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ย เปอร์เซ็นต์แท้เว้ยนะครับเพราะบางร้านตอนเราซื้อเนี่ยเขาไม่ได้บอกเราว่ามันแท้หรือ พยายามปิดบังหลายๆหลายๆอย่างนะครับ ก็เอาเป็นว่า หนึ่งลองดูราคาก่อนแท้เนี่ยประมาณ สองพัน กว่าบาท อันนี้ผม pre-order มาเลยนะครับ แล้วก็ปลอมเนี่ยหลักร้อยเนี่ยต้องมีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่มันมีบาร์โค้ดเช็คเรียบร้อยนะครับ โอเค จุดแรกคือถุงนะครับ มาดูจุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ป้าย tag นี่ครับ ป้ายแคร์ป้าย tag ก่อน เออ ป้ายนี่ป้าย ตัวป้ายของ ของปลอมนะครับ เดี๋ยวให้ดูสีก่อนนะครับนี่ ตัวป้ายของของปลอมมาดูสีสังเกตนะครับ สีของตัวนี้นะครับ สีของตัวของปลอมเนี่ยลองดูนะครับ มันจะมีความเข้มกว่านิดนึงนะครับ อันนี้เราแยกไม่น่าจะออกนะครับ ทุกคนนะ เพราะบางทีเราไม่มีของแท้เทียบเนี่ย เราก็แทบจะไม่รู้เลยแล้วว่าไอ้ ของปลอมเนี่ย มัน มันจะไม่เหมือนของแท้ยังไงนะ นึกออกปะเอาเป็นว่านี่ครับ จุดจุดจุดป้ายสีน้ำเงินเนี่ยมองไม่รู้ แต่มาดูป้ายตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นของแท้นะครับ เห็นไหมมันจะเขียนว่า M Classic White ส่วนตัวเนี้ยนะครับ คอรอเลนนี่ไม่มีนะครับ ไม่มีระบุนะครับ แต่มีแต่มีราคาบอกเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ จุดที่สองที่เราสังเกตว่า เฮ้ย อันเนี้ย ไม่น่าแท้ อันเนี้ยปลอมระบุชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ แล้วมาดูจุด จุดที่หนึ่ง ถุงจุดสองจุดที่สามมาดูป้ายตรงนี้ตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนครับ คือ อ่าจริงๆเนี่ยเราเขาบอกว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ย เราสามารถเช็ค ตัวบาร์โค้ดเนี่ยมันจะขึ้นเว็บได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเช็คได้อันนี้ผมลองเช็คแล้วนะครับ มันขึ้นทั้งสองอันนะครับสำหรับไอตัวสีน้ำตาลเนี่ยมันจะขึ้นแต่เข้าไปในแค่เว็บไซต์นะครับอันนี้ search ดูได้ก็คือเราสแกนตัวเนี้ยมันจะขึ้นเลย มันจะขึ้นเว็บไซต์โปโลแต่มันไม่ได้ระบุว่าเป็นสินค้าชนิดไหนนะครับส่วนของแท้เนี่ยพอ search เสร็จนะครับมันจะเข้าไประบุ ของ product ชิ้นนี้เลยก็คือไปหมวกสีขาว ก็คือเข้าไประบุสินค้าตัวนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเช็คค่อนข้างค่อนข้างชัวร์นะครับแต่มันมีในกรณีที่บางครั้งเนี่ยเขาตัดออกไป พอตัดออกไปซวยแล้วทำยังไงล่ะ <laughs> เนอะ มาต่อไปเรามาดูป้ายแคร์กันนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเห็นไหม ของปลอมเนี่ย ตัวหนังสือของของของตัวป้ายแคร์ริบบิ้นตัวนี้นะครับป้ายริบบิ้นตัวนี้นะ มันจะมันจะอ่อนกว่าชัดเจนนะครับเห็นปะ ของแท้คือตัวนี้นะครับสีมันจะคมชัดสังเกตได้ไหมครับเนี่ยเห็นไหม แล้วตัวนี้ของปลอมจะเล็กๆส่วนป้ายริบบิ้นเนี่ย ยังคงใช้ป้ายริบบิ้นที่เหมือนของแท้นะครับ โอเคนะครับอันนี้สังเกตง่ายๆนะครับเห็นปะ ด้านในก็ชัดเจนเอาเป็นว่าถ้าคมชัดนะครับเส้นไม่เล็ก โอกาสแท้สูงนะครับนี่นะครับ ส่วนตัวนี้มองไม่รู้นะ โลโก้ตัวนี้มองค่อนข้างแยกลำบากนะครับเอาเป็นว่าจุดที่สามนะครับ มาจุดที่สี่อันนี้สังเกตนี่นะครับเขาบอกว่านะครับของแท้เนี่ยนะครับลองดูนะครับสีขาวแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ ตัวสัญลักษณ์ตรงกระดุมโปโลนะครับมันจะหันนะครับคำว่าโปโลเนี่ยมันจะตรงกับด้านหน้า เห็นไหมลักษณะนี้เห็นไหมครับมันจะตรงนะครับอาจจะเอียงบ้างเล็กน้อยแต่ดูของปลอมนะครับนี่จุดนี้ ของปลอมเห็นไหมครับ กลับหลังเลยสังเกตไหม ปกติจะเขียนว่าโปโลแต่นี่โปโลกลับหลังจะตรงด้านหลังเลยนะครับอันนี้ก็เป็น detail ที่ของปลอมทำไม่เหมือนนะครับอันนี้จะแยกค่อนข้างชัดเจนตัว ส่วน ตัววัตถุดิบเนี่ย ก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันโอเคนะครับอันนี้คือจุดที่สี่นะจุดที่สี่นะและจุดนี้ ตัวนี้ก็สังเกตได้นะครับเห็นไหมครับ คือตัวโปโลอันเนี้ยมันก็ใช้วัตถุดิบวัตถุดิบใกล้ๆกันแต่พอผมมาแยกสองชิ้นเนี่ย เห็นปะ ตัวเนี้ยมันมีตัวของปลอมเนี่ยมันมีความชุบหมายถึงว่ามันชุบพยายามให้เงา ให้เงากว่าของแท้สังเกตไหมครับของแท้เนี่ยมันจะเป็นลองดูใกล้ๆปะ มันจะมีความด้านๆความเรียวของตัวอลูมิเนียมนะ แต่ตัวนี้มันจะมีความชุบให้มันดู เงาวับขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับจุดนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ห้านะ ส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูโปโลโปโลในมุมของม้าเนี่ยนะครับ มาร์คของแท้นะครับ อ่า ฟอนต์ปัก หมายถึงว่าด้ายที่ปักนะครับ ค่อนข้างเรียงกัน เรียบร้อยเลยนะ เรียบร้อยเห็นไหม ส่วนของปลอมเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันยังมีความต่อของตัวด้ายช่วงหัวไหมครับ มันไม่ค่อน ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ลองดูเพิ่มเห็นไหม ช่วงหัวใช่ไหม เห็นไหม หัวช่วงเนี้ยมันดู ของแท้มันดู เป็นระเบียบมากกว่าเห็นไหมครับ เออ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีของ เห็นปะ ตัวด้ายตัวเนี้ยเห็นไหม แต่ถ้าไม่เกิดไม่มีเปรียบเทียบก็ค่อนข้างดูลำบากนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับของแท้ของปลอม อันนี้ก็บางร้านก็ขายกัน ห้าหกร้อยเหมือนกันนะ ถ้าเป็นมือสอง นะครับ ปีก ปีกของปลอมจะยาวกว่าหน่อยนึงนะครับ ของปลอมจะยาวกว่านะ เห็นไหม ยาวกว่าหน่อยหนึ่งนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นโดยรวม ของ polo แท้ ในตระกูลหมวกนะครับ แท้กับปลอมนะครับ ก็ จะมีข้อแตกต่างให้เราได้เห็นกัน ค่อนข้างชัดเจนนะครับ โอเคนะ แต่ฟอนต์ข้างหลังใกล้ๆใกล้เคียงกัน มันก็จะมีจุดที่เราแยกไม่ออก ดูแล้วถ้าดูด้วยตาเปล่าแล้วไม่มีของแท้เทียบเนี่ยเราก็จะดูดูไม่ค่อยรู้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อมือหนึ่งมา อันนี้ค่อนข้างจะจะชัดเจน ถ้ามือหนึ่งถูกไปเนี่ยเราเราเราคอยสังเกตได้เลยว่ามันน่าจะเป็นของปลอม แต่ถ้าเกิดว่า ร้านที่เราซื้อเนี่ยค่อนข้างไว้ใจได้ แล้วก็ราคา สองพัน บวก นะครับ ก็เราพอจะสันนิษฐานได้ว่ามันน่าจะแท้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องมาเช็คอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ เราสามารถเอามาแบ่งปันกันนะครับ พอดีผม มีเคสที่ซื้อของแท้ของปลอมมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดู ก็ถือว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคนะ ถ้าเกิดว่าคิดคิด คิดว่ามัน มีจุดอื่นจุดใดที่มันสามารถดูเพิ่มเติมได้เนี่ย สามารถคลิปสามารถเม้นในคลิปวิดีโอบอกต่อเพื่อนๆได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับการการรีวิวหมวก polo แท้ปลอมนะครับ ถ้าเกิดว่าคิดคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วติดตามช่องเล็กๆไว้ด้วยนะครับ วิถีพ่อค้า ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำรีวิวกับสินค้าชิ้นไหนก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ โอเคของปลอมก็สวยเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ